อิทธิบาทสี่ซึ่งมีความกำลังสำคัญในการทำทุกอย่างคำว่าอิทธิบาทสี่นี่คิดว่าท่านหลายยังไม่ลืมอิทธิบาทสี่เป็นคุณเครื่องที่ให้ความสำเร็จแก่ท่านทุกอย่างทั้งทางโลกและทางธรรมหากว่าท่านเป็นชาวบ้านจะประกอบอกิจการงานใช้กำลังอิทธิบาทสีเข้าช่วย เป็นอันว่ากิจทุกอย่างที่ท่านทํานั้นจะมีผลสําเร็จตามความประสงค์ทุกประการไม่มีอะไรบกพร่องจะได้ผลสมบูรณ์แบบจริงๆอันนี้ก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงจงรักษาไว้เป็นสมบัติสําคัญน,นทางจิตขอทวนีกครั้งหนึ่งไว้ที่บาทสก็คคืนหนึ่งชั้นทะความพอใจในกิจที่เราจะพึงทํา สองวิทยะความเพียรในการต่อต้านอุปสรรคสามจิตตะอาจิตใจจดจ่ออยู่เสมอในกิจที่เราจะคึรทำไม่ละเลย <c oughs> ไม่ไม่ทำจิตใเห้นห่างไม่พลัง้งไม่เผลอจดจ่อจ้องอยู่เสมอว่าเราจะทำสิ่งนี้ให้ได้ีน,นก็สีวิมังสาก่อนจะทำอะไรทั้งหมดใช้ปัญญาพิจารณาใครโครเสียก่อน ให้ทราบว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะมีผลดีผลชัว่วเป็นระการใดแล้วก็เลือกเอาในสายเฉพาะที่มีผลดีเท่านั้นไม่เลือกในสายที่มีผลชัว่วนี่ถ้าดีบาสีมีครบถ้วนแล้วก็จรณะสิบห้าระการของบรรดาท่านทั้งหลายก็จะครบถ้วนโดยแล้วก็สามารถจะควบคุมบารมีทั้งสิบระการให้ทรงตัว าการแนสามอย่างที่กล่าวมานี้ขอบรรดาท่านะโยคาวาจรทั้งหลายจงทรงให้ครบให้ทวนอย่าให้บกพร่องเป็นขาดแต่คืนปล่อยให้บกพร่องแล้วท่านก็จะเสียใจมากตั้งนี้พ่อไร้ผู้ว่าถ้าปล่อยใหา้การในสารนี้บกพร่องความสำเร็จต่างๆที่ท่านเองการจะไม่มีผลเลย เป็นพระก็จะไม่มีผลในด้านความเป็นพระเป็นคาราวาก็จะไม่มีผลในกายงานที่ท่านจะเป็นทร